ลัคนาราศีกุมดาวพฤหัสบดีย้ายแล้ว ให้แก้ปัญหาจะพารวย สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านและท่านที่เข้ารับชมเป็นครั้งแรกครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ EP นี้จะเป็นคำทำนายดาวพฤหัสบดีย้ายจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ และบอกเลยว่าเราใช้โหราศาสตร์ไทยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฟังแบบลัคนาเกิดจะแม่นยำมากครับ แต่ถ้าจำเวลาเกิดไม่ได้ไปฟังราศีเกิดได้นะครับ แต่ถ้าอยากรู้ลัคนาเกิดครับ ง่ายๆเลยครับ เข้าไปที่ Google นะครับ ค้นหาคำว่าเบอร์ฟันธงครับ ก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์มาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ใส่เลยนะครับ วันเกิดเดือนเกิดพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดครับ แล้วก็แตะค้นหาเบอร์ฟันธงครับ ก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไปดูในกรอบแดงครับว่าลัคนาเราสถิตอยู่ในราศีอะไร ก็ไปฟังลัคนานั้นๆของอาจารย์เกตเทวาได้เช่นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก่อนไปฟังครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ มาแล้วครับลัคนาราศีกุมดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วนะครับ แต่จะย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับและจะเดินหน้าวันที่ 27 ตุลาและย้ายกลับมาทับลัคนาเราวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ และทับคราวนี้นะครับ บอกเลยนะดาวพฤหัสบดีจะไม่ถอยหลังข้ามราศีแบบนี้อีกแล้วนะ เรียกว่าดีดังรวยกันไปเลยนะครับ แล้วเราจะดูให้ครบทุกเรื่องตามนี้เลยนะครับเรามาเริ่มที่การเงินเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดเลยครับ เพราะว่าดาวการเงินคือดาวพฤหัสอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ไปจรอยู่ในเรือนวินาศนะครับ เพราะฉะนั้นวินาศคืออะไรครับ ต่างถิ่นต่างแดนแก้ปัญหาซิกแซกพลิกแพง ไม่มีรูปแบบที่ตายตัวคาดหวังแน่นอนไม่ได้นี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องรู้เลยว่า จะได้อะไรเนี่ยไม่ง่ายครับในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้เลยว่ามันจะมีขั้นตอนมี process มันต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้น มันต้องมีขั้นตอน มันต้องซิกแซก มันต้องพลิกแพลงไม่ได้บนก็ได้ล่าง ไม่ได้ซ้ายก็ได้ขวา อันนี้พอเข้าใจใช่ไหมครับ ไปประยุกต์กับการทำงานของท่านได้เลยนะครับ ถึงจะได้เงินครับ อะไรที่มันตรงๆง่ายๆเดิมๆไม่ใช่ แต่ได้ไหม ถ้าอยากจะได้ก็ต้องทำแนวนี้เลยนะครับ และบางครั้งก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้ก่อนว่าตรงเนี้ยโจทย์เนี้ยตีโจทย์ให้ออก แล้วพอเราแก้แล้วจะได้ อะไรแบบนี้ครับ ก็จะทำให้เราได้เงินได้ทองหรือใครทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับนะเพราะนั้นเมื่อรู้อย่างนี้ก็ต้องทำตามนี้เลยนะครับ ก็จะได้ ยังมีเงินมีทองหมุนเข้ามานะครับ แล้วเสร็จแล้วพอวันที่ 8 พฤศจิกาครับ ดาวการเงินทับตัวแล้วเดินหน้าอันนี้นะครับ จะได้มาตรงๆง่ายๆ ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนที่ผ่านมานะครับ การงานครับก็แน่นอนนะพอดาวพฤหัสเข้าเรือนวินาศการงานเนี่ยมันก็ต้องเขาเรียกอะไร ต้องดูแลดีๆใครทำงานอย่าเพิ่งลาออกนะครับ งานประจำอาจจะไม่ได้ตรงใจไม่ได้ถูกอกถูกใจมาก เจ้านายเล่นอะไรกับเราก็ไม่รู้ปวดหัวกับหัวหน้าอีกนะครับ เพราะนั้นให้เข้าใจให้อดทนครับ ไม่กี่วันครับ8 พฤศจิกาก็ย้ายกลับมาดีแล้วครับ คนทำธุรกิจครับใจเย็นๆอย่ารีบร้อนครับ อย่าเพิ่งขยับขยายครับชะลอไปก่อนดูไปก่อนตามน้ำไปก่อนครับ เนาะอย่าเพิ่งลงทุนอะไรช่วงนี้ครับเดี๋ยวจมเดี๋ยวเจ๊งครับนะพูดกันตรงๆเลยเนาะแต่ถ้าดาวพฤหัสย้ายทีหนึ่ง8 พฤศจิกาก็ลุยได้เลยครับยาวไปถึงปีหน้าเลยนะครับปี65เลยนะ มันเรื่องงานต้องทำประมาณนี้เลยนะครับ โชคลาภบ้างครับ ดาวโชคลาภเนี่ยก็ดาวพฤหัสนี่แหละครับไปอยู่ในเรือนวินาศเห็นไหม คือถ้าคนพื้นดวงมีนะ หรือดาวพฤหัสเดิมดีเนี่ยก็ยังได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภอยู่ แต่ถ้าใครพื้นดวงไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยพอจรเป็นวินาศเนี่ย งดไปเลยครับเบาได้เบาเลยเลิกไปเลยจะไม่ถูกครับ นะแต่ถ้าคนจะถูกเขาจะถูกยังไงอ่ะเขาก็จะถูกจากเลขที่เขารู้สึกนะครับแล้วก็ให้ซื้อกับ คนแก่ๆอยู่แล้วนะไปอยู่กับดาวเสาร์แล้วก็หยิบไปเลยครับหลับตาหยิบอ่ะจะถูกอะไรเงี้ยตั้งใจซื้อไม่ออกไอ้ที่ไม่ตั้งใจออกหรือเล่นก็ต้องกลับหน้ากลับหลังไง8118 8228อะไรแบบเนี้ยครับ05 07 75อะไรแบบเนี้ยนะเราก็ต้องกลับด้วยนะครับหรือ875 587อะไรอย่างเงี้ยนะโต๊ดเติร์ดอะไรเราต้องเล่นประมาณนี้เลยนะครับ เนาะจะได้ผ่านได้นะและที่สำคัญก็คือ เรียกว่า อย่าเล่นเยอะครับจังหวะนี้ไม่ใช่จังหวะที่จะโดดเด่นเรื่องโชคลาภนะครับ ความรักก็แน่นอนครับแต่ผัดทับรักเนี่ยบางคนได้แต่งงานนี่ใครได้เจอความรักดีๆได้แต่งได้ลงเอยมา บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ถ้าช่วงนี้นะคนโสดแล้วยังไม่ลงตัวนะตอนนี้ก็ชะลอไปก่อน แฟนทิปไปก่อนครับโสดต่อไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งมี แต่ถ้าใครมีคู่ก็ประคับประคองดูแลเข้าอกเข้าใจกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวคู่ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าภพสุภะไปกัมมะไปลาภะก็จะดีแล้วนะครับเพราะนั้นก็แค่ประคับประคองดูแลกันไปแค่นั้นเองหรือแฟนอาจจะมีมุมเจ็บไข้ได้ป่วยในห่วงช่วงเวลานี้เราก็ หาอยู่หายาให้ทานนะครับก็จะผ่านได้ครับ บริวารและลูกครับแน่นอนครับดาวพฤหัสเข้าเรือนวินาศอาจจะส่งผลในเรื่องของบริวารลูกน้องนะครับที่จะ ออกจากเราไป ไม่อยู่กับเราเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ออกไปก่อนเดี๋ยวเราก็จะได้บริวารใหม่หรือลูกจะเจ็บไข้ได้ป่วยลูกไม่ค่อยสบายอะไรอย่างนี้นะก็ดูแลหาอยู่หายาให้ลูกได้ด้วยนะครับตรงจังหวะนี้นะ แล้วก็เรื่องสุขภาพครับอันนี้ก็ชัดอยู่นะเพราะดาวราหูดาวประจำตัวเราก็โคจรเป็นนิดดาวพฤหัสก็กลับมาเป็นนิดอีกโอ้โหนิดคือเสื่อมต่ำต้อยไม่มีพลังอ่อนแอนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราช่วงนี้จะเจ็บไข้ได้ป่วย หนาวหนาวร้อนร้อนนะครับไม่ค่อยสบายเพลียๆเป็นไข้เป็นภูมิแพ้ฝนตกบ่อยอะไรอย่างนี้น้ำมูกไหลนี่ได้หมดเลยนะครับหรือโรคเก่ากำเริบด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้นะอันนี้ฝากไว้ด้วยเลยนะครับ ส่วนเลขนำโชคและอื่นๆที่จริงก็ต้องบอกว่าเบาได้ก็เบานะแต่ด้วยความที่เราเป็นถ้าเรามีพื้นดวงเนี่ยเราก็จะเล่นของเราก็ได้ 7887 7997 อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ นะแล้วก็พยายามทำบุญเยอะๆตอนนี้ต้องทำบุญหมวดทานเลยเพราะเงินเป็นวินาศเนี่ย ถ้าเราไม่ทำบางทีเราจะไปเสียโดยไม่ใช่เหตุดังนั้นเราไปถวายค่าน้ำค่าไฟสร้างโบสถ์สร้างศาลาโอนเป็นเงินสดไปเลยนะครับอธิษฐานดีๆขอให้รวยชาตินี้ไม่รวยชาติหน้านะครับเนี่ยแล้วเราจะมีเงินมีทองหมุนใช้จ่ายตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปไหว้พระปางสมาธิพระเศรษฐีนวโกฏนะครับและพญานาคนะครับจะเสริมดวงกับชาวลัคนาราศีกุมมากๆเลยนะครับ ต่อมาครับท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามครับและกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับ เพราะอะไรครับอาจารย์จะเหมือนเป็นเลขาส่วนตัวฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนเนี่ยครับมีปัญหาบอกทางแก้ไปแล้วเห็นไหมครับก็รอดก่อนนะครับเพราะนั้นติดตามได้เลยครับ และถ้าสนใจดูดวงแบบเจาะลึกครับยินดีเลยนะครับเพราะดูแม่นๆตรงดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรเนี่ยครับจะบอกได้เลยครับว่าจะได้หรือไม่ได้จะดีหรือไม่ดีหรือจะได้ช่วงไหนอะไรยังไงนะครับบอกได้หมดเลยและถ้าสนใจดูแล้วได้อะไรบ้างเริ่มต้นที่ไหนทำยังไงตามได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา